วัดเลยแล้วกัน อุ้ยจอจอ จอ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ต้องสวิงแล้วแหละ เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ผมสวัสดียามบ่ายครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อทรายอีกแล้วครับหาโอกาสที่แดดจะออกอย่างนี้ครับนานๆจะมาสักทีนะครับช่วงนี้นะครับพายุเข้าครับฝนตกทุกวันเลยครับวันนี้เพิ่งจะมีแดดนะครับก็หมายนี้นะผมเคยมาแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมากับทีมงานนะครับแล้วผมก็แหวกตอนแรกมันรกมากเลยครับแหวกแหวกต้นกระถินเนี่ยลงมานะครับ มาเจอหมายตรงนี้แต่วันนี้มากระถินถูกฟันมาแล้ว หมายเละเลยนะครับก็ผมกล่าวว่าจะมาทำที่นั่งตกปลาร่มๆตรงนี้สักหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะก็จะตกตรงนี้แหละครับตรงนี้ อ่ะครับผม กว่าจะเซ็ตกล้องกว่าจะตั้งทุ่นเสร็จนะครับหมดไปเกือบชั่วโมงนะครับกล้องมีปัญหามากเลยครับงองแงกับผมมากเลยนะครับ กล้องตัวนู้นด้วยตัวนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ากล้องหลักเราลืมมามานะครับ ก็วันนี้ตกเป็น balance นะครับ balance สองขอนะครับ concept วันนี้ที่ผมตั้งใจมาก็คือว่า จะมาตกปลาด้วยเหยื่อที่ผมทำนี่แหละนะครับ นี่ครับ เป็นแพ็กเกจนี่ครับ แพ็กเกจครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลจำหน่ายอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับอันเนี้ยเป็นรุ่นทดลองครับซึ่งมันจะมีถุงที่มันเต็มกว่านี้แปดขีดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับซื้อไปทดลองกันแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตกปลาด้วยถุงเดียวเนี่ยนะครับถุงเดียวเนี้ยครึ่งกิโลเนี้ยดูสิว่าเราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับก็หมายไม่ได้อ้อยอะไรเลยนะนี่ก็เอาดินเหนียวตั้งทุนเอานะครับ โอเคมา ก็ทุกทีผมตกผมไม่เคยเกี่ยวชิ้นนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเกี่ยวชิ้นมั่งนะครับเห็นพี่ๆนะครับที่ตกมาตกกันวันอาทิตย์แล้วเขาเกี่ยวชิ้นมันมันดีกว่าผมก็เลยคิดไปว่าพอเหยื่อมันกองกับพื้นชิ้นมันก็ทำให้ปลามากินต่อได้นะครับโอเคชิ้นชิ้นก็คือ เนี่ยฟาร์มเฮาส์นี่แหละโอเคนะครับไม่มีอะไร <laughs> คนตกปลาคงรู้ดีนะก็เดี๋ยวผสมให้มัน นี่หน่อยน้ำก็เอามาจากล่างนี่ครับ สมมันแช่หน่อยนะครับ น้ำลึกมากเลยนะครับลึกประมาณห้าเมตรเลยนะตรงนี้ เมื่อกี้เราโยนเหยื่อลงไปตรงนี้ มีรอยเหยื่อขึ้นมา เหยื่อขึ้นมาหน่อยเราปล่อยลงไปตรงนี้โอเค ปลายไม่ได้จุ่มนะ ปลายคันไม่ได้จุ่มน้ำนะ มันสูงนะครับ นี่แหละตกมันจุดเดียวนี่แหละตรงนี้ปลากินหรือเปล่า มันลงอ่ะมันลงอ่ะ อ่าแต้มแรกโอ้โห มาแล้วครับผมแต้มแรกเป็นหมอตะกรับนะครับ ติดยอดไม้นะครับต้องเวียงเอาอย่างนี้ หมอตะกรับครับแต้มแรกครับกินเบามากเลย โอเคปลาอะไรก็ได้ชั่วโมงนี้ให้มันเข้ามาก่อน ตอนมายังมีแดดนะพอจะตั้งกล้องเสร็จอะไรเสร็จแดดหายไปแล้วครับตอนนี้ แต่ผมเอาร่มมา ก็จะตกจนกว่าเหยื่อหมดนะ ฝนตกก็จะอยู่นะครับ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะมันเบายิ่งเลย ลองเดี๋ยวข้อครับท่านผู้ชม โดน หมอตะกลับอีกแล้ว เอ๊ะ น่าจะหมอตะกลับไป ไม่รู้ว่าเพราะมันลึกเกินหรือเปล่านะครับ โอ้แย่เลยคืนเบ็ดด้วย หมอตะกลับคืนเบ็ด นานเกินเกินเบ็ดเลยครับ แกะก่อน เฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ยเอาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัว ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว ไปเอาเลยครับ แต่ดูทรงมันเหมือนจะเป็นหม้อตะกรับแล้วเมื่อกี้นี้ สายมันยาวแล้วมันผ่านทุ่นกันเมื่อกี้นี้ ผิดหน่อย ผิดหน่อยนี่ลึกเลยนะ โอ้โห เฮ้ย กุ้มใจ ลำบากหน่อยนะครับ รู้สึกว่าปลา มีปลากินแล้ว น่าจะหมดแต่กลับมาแล้ว ปึ๊บ เอ้ย โดนหมดกลับรอดแล้วครับท่านผู้ชม หมดกลับทำผมรอดแล้ว ล้มแล้วเอ้า <laughs> ไม่ได้ป่าวะ อาการเริ่มไม่ดีครับ อะไรวะ โอ้ มันคือปลากินใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ละ เฮ้ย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 อ่าตะเพียนมาแล้วครับผมโอ้โห นี่ครับผมมาแล้วตะเพียนนะครับเข้าแล้ว ของติดป่ะเนี้ยติดนะโอเค ก็สี่สิบเจ็ดนาทีครับปลาตะเพียนเพิ่งเข้านะ โอ้โห ตรงเลยรอบนี้ ถ้าอยู่สภาพนี้มันก็จะกลายเป็นไม้ตายครับมาแล้วตะเพียนมาแล้ว เอาแล้วครับตะเพียนเข้าแล้วโอเค ตัวนี้ไซส์เล็กหน่อย แต้มที่สองครับตะเพียน อุ้ย ถึงกล้อง อะไรวะ เอ้าอะไรวะ ติดขาดิ โอ้โหจะดีด้วยนะ ดีเลยครับโอ้ยยกอย่างเดียวผม ดีแค่ไหนก็ยกยกอย่างเดียวขันแล้วเหนียวโอ้โหแล้วมันยกไม่ได้ด้วยนะ เออไปยกมา อึ๊บอ่า ใส่ไม่ถึงโลไงก็ยกได้นะครับ นี่ครับผมเป็นไง น้ำลึก ตะเพียนน้ำลึกครับใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ใหญ่ใช้ได้ พอใช้แทงน้ำอันนี้โยนใส่ เออ โอ้ยเอาไว้ต่อแล้ว ชัดเลยดีกว่ามั้ง เหมือนจะเป็นหมอตะกับนะ อ้าวตะเพียนเฉยเลย นี่ก็หมอตะกับกินเหมือนหมอตะกับเลยครับ ตอนเบาๆ ผมเบ็ดเล่นได้งั้น ตื้นอีก โอ้ย เอาอะไรไม่ได้เลยละผม ตื้นก็ตื้นเอางี้ด้วย ตกได้ทุกแนวตื้นก็เอา ไงตื้นมันก็ดึงเองไงโอ้โหโดนแล้ว <laughs> นี่ดีกว่าไม่ต้องเกี่ยวแล้วชิ้นเชิ้น ว่าเกะกะชิ้นหน้านี่จริงเลย <laughs> โอ้ อันนู้นก็เกะกะนี่ก็เกะกะอ้ว เออเออ เรื่องเรื่องข้างบนนี้ก็เกะกะนะครับตั้งไม่ได้ สบายแล้วชิ้นไม่ต้องแล้วปลาเข้าแล้วครับชิ้นไม่มีผลกับผมแล้ว อ่าเดี๋ยวก็ไป ราดนมกิน <laughs> เหยื่อเพียวๆนะครับผม ตอนอัดใส่เบ็ดไปเลย ปลาใช่ไหม ชุบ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 อ่า <laughs> งัดลอยงัดลอยเออ เขาฝูงก็มันดีครับเดี๋ยวผมเอานี่ก้มลงไปหน่อย ที่วางคัน ที่วางคันที่วางคัน ของขึ้นครับของขึ้น โอ้ มีเม็ดครับมีเม็ดขึ้น เม็ดปลาอะไรวะ เต่าเบาเดี๋ยวก็ตวัดฉิบ วัดเลยแล้วกัน อุ้ยจอจอ จอ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ต้องสวิงแล้วแหละ เฮ้ยเอาแล้วว่า มันมีเม็ดโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยตะเพียนใหญ่ ท่านผู้ชม <laughs> เราไปช้อนไม่ได้ <laughs> มันลึก มันลึกครับตะเพียนใหญ่ เอ่อ คำนวณแล้วน่าจะขาด เดี๋ยวก่อนนะทำไงดีวะ คนเดียวเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เอาสวิงสั้นมานะครับ วันนี้ผมเอาสวิงสั้นมาละ อืม สั้นมา อ่า ทางยอดไม้ไว้เดี๋ยวขอเวลาคราฟของก่อน ต่อด้าม <laughs> น้ำลมนี้แหละเว้ย น้ำลมนี้แหละ คราฟอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง <laughs> เฮ้อ ตักเขาหน่อย ไซส์นี้น่าจะขาดเพราะว่าใส่หน้าผมหกปอนด์เองครับ หกปอนด์เองครับไซส์นี้มันน่าจะขาดนะ ชิอ่านี่ครับผม นี่ไซส์ดีไซส์ดี เออระบบเสียงวันนี้อาจจะแย่หน่อยนะเพราะว่ากล้องตัวที่ผมใช้ทุกวันก็คือ ดี เจ ไอ Osmo Action นะลืมมามาไอ้กล้องตัวนี้มันเป็น GoPro หกรุ่นเก่านะครับเสียงมันไม่ดี <laughs> พอดีเลย แบตหมด แบตซูมทุนหมดนะครับโอเคเดี๋ยวก็ไม่ซูมทุนแล้วนะเดี๋ยวผมขอตกยาวๆเลยแล้วกันนะ แบบไม่ซูมทุนนะครับก็ดูบรรยากาศพอนะครับผม ผมจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องทุนตรงนี้ด้วย อืม เดี๋ยวกล้องมาวางมุมสูงแล้วกันจะได้เห็นสวยๆนะ นี่ครับเหยื่อ ว้าวเพียบ โอ้โห จะดูเวลาที่กล้องหน่อยครับไปโดน power bank ครับดับไปเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปวางในคอมก็เห็นเวลาเดี๋ยวขึ้นเวลาให้ดูนะครับว่าใช้เวลาในการตกไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับ เหยื่อหมดไปครึ่งเดียวเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้ตัวหนึ่งเราดูผลงานนะสรุปว่าได้เท่าไหร่ ถอนแวบ โอเคปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ เหยื่อใช้ไปครึ่งเดียวจริงๆนะ ปิดท้ายด้วยตะเพียนนะตกอีกก็ได้อีกนะครับก็ช่วงที่แบตตัวนี้หมดไปนะครับก็ได้แต่ปลา ไอ้นี่ หมอตะกลับนะครับก็ตะเพียนได้มาสองตัวเองมั้งครับตรงนั้นหมอตะกลับหมดเลยหมอตะกลับถล่มครับก็แก้ด้วยการเกี่ยวชิ้นลงไปนะครับถึงจะได้ตัวหมอตะกลับนะครับ มันกินกินตอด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 ปล่อยตอดปล่อยนะครับ เนี่ยเหยื่อเหลือครึ่งหนึ่งจริงๆนะนี่ใช้ไปครึ่งหนึ่งครับนี่ครับครึ่งกิโลครึ่งกิโลคือเท่านี้นะครับแล้วเราใช้ไปครึ่งเดียวเองนะครับเนี่ย ไม่น่าผสมน้ำหมดเลย <laughs> โอเคปิดฝาไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็เก็บไว้ได้นะครับ โอเคใช้ไปครึ่งเดียวนะ สามสิบห้าบาท นี่มันจะถูกไปป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราดูปลากันนะครับเดี๋ยวยกให้ดู ขอเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวยกให้ดูนะครับ กลมกล้องหน่อย ลำบากเอากล้องมาอันเดียว โอเคมาเดี๋ยวดูปลากัน เออ <laughs> นี่ครับผม ผลงานนะครับ โห ตกปลาด้วยเหยื่อตกปลาสามสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าใช้ไปครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็ ยี่สิบบาทนะ <laughs> ยี่สิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับได้ปลาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้านั่งถ้าเรามาตกแต่เช้าก็น่าจะได้เยอะนะผมมาก็ มาตอนบ่ายโมงกว่านะครับตั้งกล้องอะไรเสร็จก็ประมาณบ่ายสามนะครับแล้วก็ตกมานี่ยันไม่รู้กี่โมงแล้วผมไม่ได้เอาอันนี้มาลืมเอาโทรศัพท์มานะครับแต่ว่าเวลาเดี๋ยวบอกเวลาในกล้องนะครับว่าในการบันทึกเท่าไหร่นะครับทั้งหมดนะครับตอนกล้องตัวนี้ได้ไปก็สองชั่วโมงนะแล้วก็ที่เหลือก็หมดกับล้วนๆแล้วก็ปลาตะเพียนสองตัวท้ายปิดนี้ครับ โอเคนี่ครับ เดี๋ยว โอเค ขอจบอย่างนี้เลยนะ กลับบ้านละเก็บของอีกนาน อุปกรณ์เยอะ